คราวนี้ไปดูเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด ท่านผู้ชม ยาเสพติดเนี่ย ไปที่จังหวัดนราธิวาสนะครับตำรวจเขาจับกุมผู้ต้องหาพร้อมยาไอซ์เนี่ยเก้าร้อยยี่สิบห้ากิโล นะครับมูลค่ากว่าสามร้อยห้าสิบล้านบาท เหตุการณ์นี้เกิดเมื่อวันเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยที่สถานีตำรวจภูธรปะรุกาสเมาะ อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสนายปรีชานวลน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเนี่ยแล้วก็พลตำรวจโท นิตินัยหลังยา นายรองผู้บัญชาการ ตำรวจภูธรภาคเก้าแล้วก็ตำรวจอีกหลายท่านเลยนะครับนะครับ ก็ได้แถลงข่าวการจับกุมตัวนายต่วนตามียี ลาคออายุ สี่สิบ ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ แปดทับหนึ่ง หมู่ที่สามหมู่ที่สี่ตำบลมะกะลูปีอำเภอกะพ้อจังหวัดปัตตานีพร้อมยาไอซ์เนี่ยจำนวน สามสิบเจ็ด กระสอบท่านผู้ชมน้ำหนักเนี่ยสามสิบเจ็ดกระสอบเนี่ยน้ำหนักเนี่ยเก้าร้อยยี่สิบห้ากิโลนะเกือบตันนะนะครับที่อำเภอพลาง บรรทุกอ่าที่ที่พลางไว้นะครับในกระบะหลังของรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้ารุ่นไฮลักซ์วีโวสีเทานะครับหมายเลขทะเบียนสามทพุเท่ารอเรือสามสามศูนย์หนึ่งกรุงเทพมหานคร แบบมีรั้วนะครับแล้วก็มี ผ้าสีเนี่ยสีฟ้าเนี่ยปิดไว้นะครับขณะที่ขับผ่านด่านตรวจที่สถานีตำรวจภูธรบะลูกาสะเมาะหมู่ที่หนึ่งตำบลประรูกาสะเมาะอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสเนี่ยเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ได้ขยายผลตรวจยึดของกลางต่างๆเพิ่มอีกหลายรายการ นะครับ โดยสืบเนื่องมาจากมีแหล่งข่าวประสานงานมาที่พันตำรวจโทอัครพล สลับเพชรสารวัตร สถานีตำรวจ ภูธร ปุ ปะรุกาสมะเนี่ยนะครับจากมีการ จะว่าจะมีการเนี่ย ขนย้ายยาเสพติดซึ่งเป็นยาไอซ์จากพื้นที่ภาคกลางลงมายังพื้นที่นราธิวาสโดยใช้รถกระบะแบบนี้นะฮะ หมายเลขทะเบียนนี้จึงประสานงานไปยังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษของจังหวัดนราธิวาสส่วนที่กำลัง ขับรถยนต์ตระเวนตรวจสอบรถต้องสงสัยบนถนนในเขตรับผิดชอบนะครับรวมทั้งกระจายตั้งจุดสกัดบนลอยบนถนนเส้นทางต่างๆจนกระทั่งพบรถกระบะผู้ต้องสงสัยเนี่ยตามที่แหล่งข่าวที่แจ้งมาในพื้นที่นะครับโดยเลี่ยงเข้าไปทางเส้นทางมุ่งสู่บ้านไม้แก่นอำเภอสายบุรีซึ่งเป็นเขตรอยต่อ ระหว่างพื้นที่ ปะรุกาสเมาะ เมื่อเจ้าหน้าที่เนี่ยตั้งจุดตรวจสกัดก็พบเป้าหมายที่ต้องการเลยนะครับ นะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้แสดงตนเป็นเจ้าหน้าที่เพื่อตรวจสอบแล้วก็ค้นแต่นายต่วนตามียีเนี่ยคนขับเนี่ยท่าทีที่จะขับรถหนีทางเจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมตัวเอาไว้ได้ เมื่อตรวจสอบบริเวณหลังกระบะ เปิดผ้าใบขึ้นมาครับท่านผู้ชมที่ปิดไว้นะเมื่อแกะตรวจสอบพบกระสอบปุ๋ยสีขาวจำนวนสามสิบเจ็ดกระสอบภายในกระสอบมียาไอซ์ซุกซ่อนอยู่น้ำหนักทั้งหมดเนี่ยเก้าร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัม เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวพร้อมของกลางไปที่สถานีตำรวจภูธรปุรากาสเมาะ จากนั้นก็สอบสวนนายต่วนมียี ให้การว่าตนเนี่ยรับจ้างขนยาไอซ์จากนายยูไม่ทราบนามสกุลมาจากพื้นที่กทมโดยได้ค่าจ้างเนี่ยเที่ยวละ สี่แสน บาทเพื่อนำไปส่งให้เอเย่นในพื้นที่อำเภอตากใบ นะครับ โดยมีการรับจ้างขนยามาแล้วเนี่ยสามเที่ยว เที่ยวละเกือบตันแสดงว่ายาไอซ์นี่ไปในสามเที่ยวเกือบสามตันแล้วมาเกมที่เนี้ยมาเกมที่ตันที่สามเนี่ย ซึ่งการลักลอบขนยาไอซ์ในแต่ละครั้งก็จะมีนายแลไม่ทราบนามสกุลอีกเหมือนกัน อ่ะก็จะขับรถเก๋งนำทางเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตั้งจุดตรวจจุดสกัดก็จะโทรมาแจ้งว่าเอ้ยมีด่านเขาเรียกว่ามีเลมีเลเพื่อให้เลี่ยงผ่านไปเส้นทางอื่น แต่ตนเนี่ยเลี่ยงใช้เส้นทางรองที่มุ่งหน้าสู่อำเภอแม่แก่นจังหวัดปัตตานีและก็ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมเอาไว้ได้ซึ่งต่อมาทางเจ้าหน้าที่ก็ทำการขยายผลตรวจค้นบ้านของนายต่วนตามียีพร้อมได้ตรวจยึดของกลางเพิ่ม ไปตรวจสอบอาทิเช่นรถตู้ยี่ห้อโตโยต้าสีขาวหมายเลขทะเบียนหอนกฮูกสรศรีหนึ่งสามศูนย์สามกรุงเทพมหานครรถเก๋งยี่ห้อซูซูกิรุ่นสวิตสีแดงหมายเลขทะเบียนแปดสองสามแปดนราธิวาสรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีส้มหมายเลขทะเบียนสองขอไข่สอสราหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งกรุงเทพมหานครรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ารุ่น เอ็กซ์ แม็กซ์ สีเขียวทะเบียนสาม ขอไข่จอจานเจ็ดเก้าเก้าเก้ากรุงเทพมหานครแล้วก็ ทรัพย์สินอีกมากมายนะนะครับโอ้โหทองรูปพรรณสมุดบัญชีธนาคารพร้อมโฉนดที่ดินรวมมูลค่าของกลางที่ยึดได้เนี่ยนะทั้งสิ้นเนี่ยของกลางนะสิบเอ็ดล้านแต่ยาเนี่ยนะครับเก้าร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัม นะ อันนี้ก็เป็น อ่าเขาก็ตั้งข้อหา นะครับ อ่าดำเนินคดีกับนายต่วนมียาเสพติดประเภทหนึ่งแอมเฟตามีนหรือยาไอซ์ โดยมีการครอบครองเพื่อจำหน่ายอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าก่อให้เกิดแพร่กระจายในกลุ่มของประชาชน นะโดยการทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงอันนี้ติดคุกยาวนะครับมูลค่ากว่าเท่าไหร่เนี่ย นะฮะ สามร้อยห้าสิบล้านบาท ไปยึดที่บ้านอีกนะอีกสิบเอ็ดล้านประมาณสามร้อยหกสิบล้านโอ้โหช่วงนี้ นะค้ากันหนักหน่วงหนักหน่วงเลยยานะครับฝากรัฐบาลชุดใหม่หน่อยนะครับช่วยมาปราบปรามยาเสพติดนะครับอ่ะอันนี้เป็น
baanbaan tv.
สนับสนุนข่าวโดย